เราจะเป็นสะพานให้เธอเดินผ่านข้ามไป เป็นบันไดให้ได้ปีนไปสู่ฝัน เป็นดวงไฟที่คอยส่องให้หนทาง นั่นคือปณิธานคือความฝัน ของสกว
ค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่วงบ่ายนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเกมโชว์นะคะ อย่างที่คุณพิธีกรได้บอกไปนะคะว่า วันนี้ Innovative House จัดเกมโชว์ขึ้นมานะคะ ในหัวข้อว่าวิจัยได้ขายจริง
ใช่แล้วครับผม
ค่ะ เราจะวิจัยกันยังไง ขายกันยังไง ได้กันยังไงนะคะเดี๋ยว
ได้กันด้วยนะ
อ่า ได้กันด้วยไม่
ไม่ได้กันด้วยนะครับ ผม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 บอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือเราใช้สิ่งที่มีอยู่ในเมืองไทยครับ
อ่า
เป็นผลหมากรากไม้ทั้งหลายนี่เอง
เป็นโจทย์ของเรานะคะ
ใช่ครับเป็นโจทย์คราวนี้
ค่ะ
โจทย์เนี่ยมันจะธรรมดามันก็ไม่สนุกนะ
ใช่แล้วค่ะ
ในเมื่อมันต้องขายได้จริงดังนั้น คนที่เข้ามาร่วมเล่นเกมกับเรานะครับ ตอนนี้เรายังมีเวลานะให้ทุกท่านได้เข้ามาสมัครกันก่อนนะครับผม
อ่า ตอนนี้เดี๋ยวเราจะรับสมัครผู้เล่นเกมกับเราก่อนนะคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ ตอนนี้
โดยสมัครเป็นทีม
ใช่ครับ ทีมละสองคนนะครับผมคุณโจ๊ก
นะคะใช่แล้วค่ะ ทั้งหมด ห้า ทีมนะคะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะเล่นเกมกับเรานะคะ ก็เรียนเชิญแจ้งชื่อด้านข้างเวทีนะคะ กับสตาฟของ
ใช่ครับผม
Innovative House ก็ได้นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ รับสมัครแค่ ห้า ทีมเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ทีมละ สองคนนะคะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวเรารอทางทีมงานเตรียมสักแป๊บหนึ่งนะครับ สักแป๊บหนึ่งนะฮะก็ระหว่างนี้ผมอยากจะแนะนำนิดนึงครับว่า
ใช่แล้วค่ะ
Innovative House อย่างเมื่อเช้าเนี่ยท่านไหนที่อาจจะยังไม่ได้ฟังนะครับ เราคือหน่วยงานที่สนับสนุนการวิจัยกับอุตสาหกรรมอาหาร
ค่ะ
นะครับ อุตสาหกรรมอาหาร ซึ่งเราทำงานภายใต้วิจัยได้ขายจริง เพราะว่าผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อมาทำงานกับเราแล้ว คงไม่อยากจะเอางานวิจัยนั้นขึ้นหิ้งนะครับ อยากจะให้งานวิจัยนั้นสามารถขายได้จริงๆ
ค่ะ
ถามว่าเป็นอย่างไรเนี่ยเราคงต้องไปเยี่ยมชมกันที่บูธด้านขวามือนะครับของผมเองหรือว่าด้านซ้ายมือของท่านผู้ชมทุกคน
ค่ะ
นะครับ
โดย Innovative House เนี่ยถือว่าเป็นตารับประกันสินค้านะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งเป็นตาที่สกวเนี่ยจัดทำขึ้นมาเพื่อที่จะนำไปติดไว้กับผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
ครับ
ที่ได้ผ่านงานวิจัยมานะคะโดยใช้แบรนด์นี้นะคะเป็นสื่อเพื่อจะให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ทราบว่าสินค้าเหล่านั้นเนี่ยมีความมีคุณภาพที่ดีแล้วก็ผ่านงานวิจัยมาเป็นอย่างดีจากอาจารย์ที่เชี่ยวชาญหลายๆท่านเลย
ครับผม ใช่แล้วฮะ ลอง ลองเข้าไปเยี่ยมไปชมกันดูนะครับ มีให้ชมให้ชิมให้ช็อปให้แชะด้วย เพราะว่า
ค่ะ
บูธสวยมาก ลองเข้าไปถ่ายรูปกัน เพราะว่ารู้สึกว่ามีคนถ่ายรูปกันเยอะเลย
ค่ะ นอกจากบูธเราจะสวยแล้วเนี่ยนะคะกิจกรรมเรามีกิจกรรมเล่นมินิ
ครับ
อาร์ ซี
เยอะแยะมากมายนะครับผม
นะคะที่บริเวณบูธของเราด้วย
ใช่ ลองเข้าไปดูครับ mini walk rally น่ารักน่ารักหรือใครนะฮะที่มีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต
นะคะ อ่า
เข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ Facebook ของ Innovative House รับของรางวัลแจกฟรีกันไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เราเตรียมของรางวัลมามากมายเลยทีเดียวนะคะก็เป็นกิจกรรมที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ร่วมสนุกกันกับทางเราด้วยนะคะ
ใช่ฮะใช่ครับผม ครับผม ครับสำหรับท่านที่กำลังเดินอยู่นะฮะกำลังเดินอยู่นะครับ ตอนนี้ รีบเข้ามานั่งนะครับโอกาสทองกำลังมาถึงแล้วนะครับ
ค่ะหรือน้องๆทางด้านนี้รับ
ท่านจะได้เห็นว่าเอ๊ะ เราจะ
อ่า
เดินต่อกันยังไงเราจะมีอะไรสนุกสนุกไหมทุกท่านได้ร่วมสนุกกันในช่วงบ่ายวันนี้
ค่ะ เกมของเราไม่ได้ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ
ไม่ยากเลยครับไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าผมมันเล่นยังไงผมอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเพราะว่าอยากให้ทุกท่านได้เข้ามาเตรียมตัวเตรียมใจก่อนนะครับเพื่อที่จะรับฟังแล้วก็ร่วมเล่นกับเกมที่สนุกวันนี้ไปด้วยกันเลย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
งั้นเรามาอธิบายเกมแล้วก็กฎกติกาของเราสักนิดนึงดีไหมคะ
คร่าวๆนะครับวันนี้เราก็คงจะใช้วิธีการที่จะให้ทุกท่านได้สัมผัสกับวัตถุดิบทางการเกษตรครับเป็นผลผลิตที่เรารู้จักกันดีนั่นคือกลุ่มของอ้อยนะฮะมะพร้าวกล้วยน้ำว้านะครับมะม่วงสุกแล้วก็ตัวฝรั่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะซึ่งเป็นผลไม้ไทยๆนั่นเอง
ห้าตัว ใช่ทุกคนอาจจะ
นะคะ
ชอบอย่างนี้ไม่ชอบอย่างนั้นซึ่งไอ้ผลไม้อย่างไทยๆที่เรากินกันสดๆนี่ครับซึ่งมันรสชาติดีอยู่แล้วนะจริงๆแล้วเนี่ยพวกผมเองสามารถที่จะนำมาต่อยอดครับเพื่อให้เกิดกลไกที่สามารถ ได้ผลิตภัณฑ์แนวคิดใหม่ๆที่แปลกๆด้วยครับคุณโจ๊ก
ค่ะ
นะครับและส่วนในการเล่นเกมนะครับเราจะมองแบ่งแบบบอกนะฮะแบ่งเป็นสองช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกคือเราจะให้ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนนะฮะ บอกให้ได้ก่อนว่าไอ้ไอ้สิ่งที่จะทำขึ้นมาเนี่ยจะขายใคร
ค่ะ
ตลาดมันอยู่ที่ไหนนะครับแล้วก็จะมีช่องทางการโฆษณาประชาสัมพันธ์กันอย่างไรเพราะบางทีของบางทีนะดีมากอร่อยมากแต่
ได้
ไม่มีตลาดนี่มันก็ขายไม่ออกนะคุณโจ๊ก
มันเป็นเกมคล้ายๆกับเกมดันดารา
เกี่ยวไหมฮะดันดารานั่นเองอ่า
ค่ะแต่เราไม่ได้ออกมาร้องเพลงหรือว่าไม่ได้ออกมาทำการแสดงกัน
ไม่ไม่ไม่ เราให้ผู้ร่วมแข่งขันทุกคนได้แสดงวิธีคิดได้แสดงความสามารถนะครับผมนะครับหลังจากนั้นหลังจากที่ทุกท่านได้ทุกทุกทีมได้นำเสนอนะครับในส่วนของแผนวิธีคิดแล้วว่าจะขายยังไงหลังจากนั้นจะให้ทุกท่านในทีมนะฮะได้นำเสนอว่ารูปร่างหน้าตาเอ๊ะจะทำมันขึ้นมาได้อย่างไง
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะจะเป็นสองช่วงด้วยกัน
ซึ่ง ซึ่งเราก็ให้นำเสนอผ่านฟลิปบอร์ดของเรานะคะ
ใช่ครับและที่สำคัญครับคุณโจ๊กวันนี้เรามี commentator รับเชิญมาด้วยครับคุณโจ๊ก
ใช่แล้วเรามาแนะนำ commentator เราก่อนดีไหมคะ
ได้ครับตอนนี้ตอนนี้กำลังกำลังเดินทางมานะครับก็น่าจะใกล้พร้อมกันแล้วนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะครับผม
ค่ะ
อ่ะน้องๆที่ยืนอยู่นะฮะเข้ามานั่งก่อนเลยนะครับเข้ามานั่งได้ก่อนเลยนะครับเพราะว่า
เข้ามานั่งนะคะหรือว่าจะ รับสมัครร่วมเล่นเกมกับเรานะคะเราต้องการเพียงสองท่านนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
ทั้งหมดห้าทีมด้วยกันค่ะน้องหมูเรามีของรางวัลแจกใช่ไหม
ห้าทีมเท่านั้นนะครับเพราะ มีของรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามเท่านั้นนะครับเพราะว่าเราจะให้
ค่ะ
commentator เรานั้นเป็นผู้ยกป้ายคะแนนขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะให้ทุกคนได้ลุ้นกันเลยว่าเอ๊ะแต่ละคนได้มีวิธีคิดไงแล้วที่สำคัญครับ
ค่ะ
commentator แต่ละท่านนั้นมากด้วยประสบการณ์จริงๆมีทั้งที่อยู่ในแวดวงวิชาการ
ค่ะ
เป็นคนทำอาหารเลยและเป็นคนที่อยู่ในแวดวงการตลาดด้วยครบทุกมิติจริงๆ
ค่ะ นอกจากคะแนนจาก commentator แล้วนะคะเราจะให้ผู้ชมเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับเราด้วย
ครับผม มีส่วนร่วมยังไงครับคุณโจ๊กครับ
นะคะ โดยเราจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยแหละให้คะแนนด้วยนะคะใช
ให้คะแนนด้วยให้ยังไงดีครับคุณโจ๊ก
่ ก็เดี๋ยวจะเป็นการให้น้องๆนะคะไปสอบถามนะคะแล้วก็จดคะแนนสิทธิ์ของท่านมีหนึ่งคะแนนนะคะในการที่จะให้ทีมไหนก็ได้
อ่า มีหนึ่งคะแนนต่อหนึ่งคน ได้ครับได้ครับ
นะคะแล้วเราก็จะนำมารวมกับคะแนนของ commentator นะคะ
ครับผม
ของเราด้วยนะคะ
ครับ ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราขอเปิดตัว commentator ก่อนเลยแล้วกันนะคะ
ครับผม นะฮะแล้วก็สำหรับ commentator ท่านแรกนะครับ ก็คงจะขาดไม่ได้กับครับกับบ้าน Innovative House หลังนี้นะฮะตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าเรากำลังจะเริ่มเล่นเกมแล้วนะครับ หากยังไม่มานะฮะ เดี๋ยวท่านจะเสียโอกาสนะ เพราะว่าเรามีทีเด็ด แต่ยังไม่บอกอะยังไม่บอกว่าอะไร
ยังไม่บอกว่าอะไร
ยังไม่บอกว่าอะไรนะครับ
อ่า
นะครับ แล้วก็ขอเสียงปรบมือนะครับสำหรับท่าน commentator ท่านแรกนะครับ ท่านอาจารย์บัณฑิตอินทวงศ์นะฮะจาก Innovative House นะครับที่ได้ทำหน้าที่รังสรรค์ผลงานวิจัยน่ารักน่ารักมากมายเลยที่วันนี้เราได้มาพูดกันในตอนเช้าไปแล้ว
ค่ะ เรียนเชิญ commentator ใช่แล้วค่ะค่ะ
นะครับผม
ท่านที่สองนะคะ คุณวรกรเลาหะเสรีกุลค่ะ จากบริษัทฟาร์มคิดดีค่ะ
คุณเฮาส์ครับคุณเฮาส์นะฮะคุณเฮาส์นะครับระหว่างนี้ยังได้ได้ยินเสียงเดินเข้ามาก่อนนะครับยังมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายเลยนะครับคุณเฮาส์
อ่า ค่ะ
ก็เป็นผู้ประกอบการที่ทำอุตสาหกรรมอาหาร
ใช่แล้ว แล้วก็ร่วมงานวิจัยกับเราหลายโครงการเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ และท่านสุดท้ายครับคุณโจ๊กครับ
ค่ะ ท่านสุดท้ายนะคะ เป็นทีมที่ออกแบบนะคะ จากบริษัทยินดีออกแบบนะคะ
ครับ
คุณเออนุชิตนะคะ ปัญญาวัชระค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือคุณเอด้วยครับ
ค่ะ ก็บูธเรานะคะ
คุณเอนี่ก็ทำงานในมุมมองของ marketing อ่ะเยอะเลยนะครับออกแบบดีไซน์นี้เก่งมากนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ก็บูธเราสวยได้ก็เพราะทีมยินดีออกแบบเลยนะคะ
ก็ ใช่ใช่ ก็ต้องบอกบอกก่อนนะครับว่าทุกคนที่มาที่นี้เนี่ยเราอยากจะให้ทุกท่านได้ซึมซับประสบการณ์ในการมองนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะฮะและตอนนี้ไม่ทราบว่าทางทีมผู้แข่งขันพร้อมยังฮะ ผู้แข่งขันพร้อมยังครับผม อย่าลืมนะครับเรามีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดห้าตัวด้วยกันซึ่งตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการระบุว่าทีมไหนจะได้ผลไม้ตัวไหนไปครับพี่โจ๊กครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องมีการมาจับไข่ จับไข่เพื่อจะดูว่า
ใช่จับไข่นะฮะ
จะได้วัตถุดิบตัวไหนไปนะคะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับผมขอเชิญ
อ่าพร้อมแล้วเราขอเปิดตัวผู้เข้าแข่งขันของเราเลยค่ะ เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือผู้เข้าแข่งขันนะครับกับกิจกรรมวิจัยได้ขายจริงโดย Innovative House ในช่วงบ่ายวันนี้นี่เองครับเชิญเลยครับขึ้นมาเลยครับ
โอ้ ตอนนี้นี่เรากำลังจะประกวดในแบบนางแบบสถาบันหรือเปล่าคะ
อ่า นะครับผม เฮ้ยผมกดไลค์มากเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โดนน่ะ โดนน่ะ
มากันเต็มๆนั่งกันเลยครับโต๊ะโต๊ะและทีมเลยฮะให้นั่งก่อนเลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสัมภาษณ์นิดนึง
ตอนนี้ นั่งก่อนเลยค่ะ ด้านนู้น ด้านนู้นด้วยค่ะ ครบไหมคะ
นะครับ
อ่า จับจองที่นั่งกันตามสบายนะคะ
นั่งได้เลยครับนั่งได้เลยครับแหมแต่ละคนก็จะมีความน่ารักนะฮะเอ๊ะทำไม
โอ้ ท่านผู้ชมสามารถที่จะให้คะแนนได้
เสื้อคุ้นๆนะ นะครับ
ตามความหล่อความสวยนะคะ
เดี๋ยวถ้าถ้าใครแบบไม่ยังไม่เห็นกล้องนี่แบบบอกบอกเพื่อนๆนะจะขอถ่ายรูปก่อนเข้ามาต่อนนะเพราะเดี๋ยวจากจากนี้เนี่ยท่านจะได้ต้องใช้ความคิดกันนิดนึงนี่
อ่า โอเค งั้นเราเห็นหน้าค่าตาของผู้เข้าแข่งขันเราแล้ว
ชื่อทีมครับคุณโจ๊ก
ขอชื่อทีมและชื่อชื่อเล่นแล้วกันนะคะ ชื่อเล่นเราจะได้จำง่ายๆนะคะ
ครับ จับฉลากเลยไหมครับคุณโจ๊กครับ
อย่าเพิ่งจับค่ะ ขอแนะนำทีมก่อนอ่า
ยังนะโอเคโอเค โอเค
โอเค งั้นมาเริ่มที่ทีมแรกก่อนนะคะ
ทีมแรกเลยครับดูท่าทางน่าจะเป็นนักศึกษาดูจากการแต่งตัวแล้ว
ค่ะ พี่ก็ยังไม่รู้ว่าสถาบันไหนนะคะ
<laughs> นะครับ
เดี๋ยวถามน้องสักนิดนึงว่า เดี๋ยวต้องดูว่าพอแนะนำสถาบันปุ๊บจะอายไหมหรือว่า
อ่า
ต้องดูว่าเขามีกลิ่นแค่ไหน
อ่าลองดูครับลองดูครับ
อ่ะจากน้องรูปหล่อ นี่ทั้งหล่อทั้งสวยเลยนะทีมเนี้ย
ครับ สวัสดีครับ พวกเราทีม เอส ยู
สู้ค่ะ
ครับ
เอสยู
ครับ สู้ครับ
สู้ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมแรกครับ เอส ยู สู้จ้า
ครับ ครับชื่อ
สู้จ้านะครับผม
ชื่อซันครับมาจากคณะอักษรศาสตร์มหาวิทยาลัยศิลปากรครับ
อ๋อเด็กอักษรศาสตร์ครับผมขอเสียงปรบมือเด็กอักษรศาสตร์หน่อยเร็ววู้จ้านะครับเด็กอักษรจ้า
ค่ะ ชื่อแนนค่ะ มาจากอักษรเหมือนกันค่ะ
ชื่อน้องแนนนะครับผมแหมชื่อเหมือนแฟนพี่เลยวู้
ค่ะ
เฮ้ยน้องหน้าว่ะน้องหน้ามากอ่ะทีมที่สองจ้ะอ่ะมีไมค์แล้ว
ผมก็ไปเรื่อยนะ นะครับ
ชื่อภูริตาพรชุบชูวงศ์ชื่อเล่นชื่อจูนค่ะ มาจากอักษรศาสตร์ศิลปากรเหมือนกันค่ะ
อักษรศิลปากรอีกแล้วนะครับน้องจูน
ค่ะ P P ค่ะ
น้องพีนะครับ
ค่ะ อักษรศาสตร์ศิลปากรค่ะ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับอักษรศาสตร์ทีมที่สองด้วยอันนี้เราไม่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 ทราบว่ามาเดินในงานนี่คือมามามาได้ยังไงครับ
มามาเดินเล่นน้องบอกมาเดินเล่น
ออกมาเดินเล่นแล้วก็เดินโดนพวกน้องๆพี่ๆเขาดึงตัวขึ้นมาใช่ไหมจ๊ะเอาเอ้ยเวรกรรมจริงๆ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าเกิดแนะนำไปแนะนำมาแล้วเป็นศิลปากรทั้งหมดนี่จะหาไม่ใช่น้อยนะคะเป็นการแข่งกันระหว่างคณะ
ไม่ครับไม่ครับอ่ะเดี๋ยว เริ่มจากทางผมเริ่มจากทางผมบ้าง
อ่าอ่า
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อปานค่ะ อยู่อยุธยาค่ะ
ป่านจากอยุธยานะคะ
ชื่อหนิงค่ะ จากราชบุรีค่ะ
คุณหนิงจากราชบุรี
อ๋อเสียงชื่อชื่อชื่อทีมครับชื่อทีม
ซี บี อาร์ ขับค่ะ
ซี พี อาร์ ขับเดี๋ยวพี่ลืมไป
ซีบีอาร์
ทีมนี้ ทีมนี้ลืมแนะนำชื่อทีมค่ะ
ทีมแรกนี่เอส ยู สู้ทีมที่สองนี่ชื่ออะไรครับ
ลำดวนกรุ๊ปค่ะลำดวนกรุ๊ป
ผมผมผมรู้สึกอะไรอย่างหนึ่งผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างไลฟ์มากคือสดมากเลยอ่ะนะทุกอย่างสดมาก
ใช่แล้วค่ะ นึกกันสดๆเลย
จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าทุกคนเนี่ยเพิ่งเพิ่งได้เข้ามาสมัครกันเมื่อกี้เนี่ยบอกตรงๆนะเมื่อกี้นี่เอง
สดๆแล้วน้องๆทีมงานของเราไปเกี่ยวมาจากด้านข้างที่ในระหว่างที่เดินชมงานอยู่นะคะ
นะครับ ใช่ แล้วผม ผมบอกตรงๆเลยนะที่ขึ้นมาทุกคนนี่ไม่ได้ต้องการอะไรมากอยากได้รางวัล
โอ้
<laughs> อยากได้รางวัล
เดี๋ยวถ้ารางวัลไม่พอนี่ต้องไปเก็บมาจากบูธ Innovative House นะคะต้องแจกทุกคนนะคะเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับอ่ะเชิญใหม่ใหม่เลยอ่ะเดี๋ยวเราขอขอทีมผมชอบการแต่งตัวของพี่เขามากครับเชิญเลยครับ
ครับ ผมน็อตครับ
อ่าคุณน็อตนะคะคุณน็อต
น็อตวรลิศป่ะฮะ
ครับผมนกครับ
น็อตวรลิศนะครับผม
ครับผมนกครับ
น็อตกับนกชื่อชื่อทีมว่าอะไรครับ
อ่าชื่อทีมนะครับรสนิยมดีนะครับ ที่หลาย ๆ คนใส่อยู่
อะไรนะครับผม
รสนิยมดีครับ
รสนิยมด
รสีนิยมดีนะฮะอ๋อเอาตบมือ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 มามามาเอาเราสนุกกันละ
โห อ่ะ มาถึงสองหนุ่มตรงกลางบ้าง
สองหนุ่มตรงกลางเมื่อกี้ ซี บี อาร์ Group นะฮะรสนิยมดีอันนั้นอะไรนะลำดวนกรุ๊ปมากลุ่มแรกสู้สู้
อ่ะ ลำดวนกรุ๊ป เอส ยูสู้สู้ครับ
อ่าสู้ สู้ครับ
สู้ครับหรือสู้เฉยๆสู้นะคะ
อ่ะกลุ่มนี้ครับผมกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ครับ
อ่ะกลุ่มตรงกลางสองหนุ่มรูปหล่อของเรา
ชื่อชิงครับ
ชื่อชิง
น้องชิง
ครับ
ชินหรือชิง
ชิงครับ
ชิงน้องชิง
ชิงชิงชังอะนะชิงชังอะปะ
นั่นใช่เลยพี่
ชิงดวงชิงดวงเออ
อ๋อชิงดวงโอเคอีกน้องคนคนนึงชื่ออะไรครับ
ชื่ออ้นครับ
ชิงกับชนวันนี้เป็นอะไรกันอ๋ออ้น
อ้น
อ้นครับ
ผมผมฟังเป็นชนชื่อทีมว่าอะไรครับ
เอ บี แล้วกันครับ ง่ายดีครับ
เอบี
เอ บี
เอ บี ครับ
เอ บี
ไม่มี C A A กับ
โอเค เอบีเฉยๆ
B เฉย
ผมงงกับชื่อทีมของผู้ร่วมแข่งขันผมมาก
เออน้อง A กับน้อง B แล้วกันนะ เออ
เอ บี ทุกคนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ได้เลยครับไม่ได้เลย
คอม commentator กรุณาใช้ไมค์ด้วยค่ะ
ขอขอชื่อทีมทางนู้นอีกอีกที
อะไรครับ
ซี พี อาร์
ซี บี อาร์ ครับ C cat C cat แมว B boy ใช่ไหมฮะ แล้วก็ ซี บี อาร์ ครับผม
ซี บี อาร์
ซี บี อาร์ Group อย่าถามว่าย่อมาจากอะไร
ซี บีอาร์ Group
ผมไม่ทราบนะฮะ อะไร อ๋อ ซี บี อาร์ Club นะครับ ย่อมาจากอะไรครับ ซี บี อาร์
Community Based Research
โอ้โห มายากเลย Community Based Research
อ่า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 
<laughs> มาซะ advance ซี
ซี บี อาร์ ซีบี อาร์ดีละเดี๋ยวจะจำกันเยอะเกิน
บีอาร์ แล้วกันผมนึกถึง ผมนึกถึงยี่ห้อผมนึกถึงประมาณแบบรถมอไซค์อ่ะเรามาได้ อันนี้ได้นะ ซี บีอาร์นะอ่ะวันนี้เรามาจับก่อนก่อนดีกว่าว่า
อ่าอ่า อ่า จับไข่กันก่อน
จับไข่ก่อนนะครับผม
จับไข่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับไข่ด้วย
เอ๊ะ รู้สึกว่าจะจะเสียวๆนะคะ แล้วแบบจะหันหลังไป
ระหว่างที่คุณโจ๊กเนี่ยดำเนินการให้จับไข่กันนะครับ ผมจะอธิบายให้ทุกท่านที่เป็นผู้ร่วมเล่นเกมให้เข้าใจว่า
คือ
เรามีผลไม้ ห้า ชนิดครับ อ้อยมะพร้าว กล้วยน้ำว้ามะม่วงสุกและฝรั่งนะฮะสิ่งที่ทุกท่านต้องทำก็คือว่าท่านต้องคิดว่าเฮ้ยถ้าไอ้ของที่มันเป็นของสดๆเนี่ยเราจะหาทางทำยังไงให้เล่นแร่แปรธาตุมันเปลี่ยนรูปมัน ให้สามารถโดนใจครับ ทุกๆคนในที่นี้แล้วก็ commentator ครับผม โดนใจฮะ ผมปล่อยให้ทุกท่านคิดได้อิสระเลยนะครับ จะทำเป็นของกินก็ได้นะฮะทำเป็นของใช้ก็ได้ ไม่ต้องกินก็ได้นะทำได้หมดเลยนะครับ โดยที่เราจะแบ่งการนำเสนอเป็นสองช่วงนะครับผมช่วงที่หนึ่งเราจะให้ทุกท่านบอกก่อนว่า ไอ้สิ่งที่ท่านคิดมาเนี่ยท่านจะขายมันยังไง ท่านจะขายตลาดไหนใครจะเป็นคนซื้อท่านนะครับ present ก่อนให้ให้ present กลุ่มแล้วก็ประมาณ สามถึงห้า นาที
เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าแต่ละกลุ่มได้อะไร
นะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนครับ
ค่ะ อ่ะมาเป็นทีมแรก
เอส ยู ได้เลยครับผม
ได้กล้วยนะคะ
ได้กล้วยน้ำว้านะครับผม
อ่า ทีมที่สองค่ะ
มะพร้าวแก่ค่ะ
มะพร้าวแก่นะคะ ไม่ใช่มะพร้าวอ่อน
มะพร้าว มะพร้าวแก่ด้วยนะมะพร้าวอ่ะมะพร้าวแล้วกัน
มะพร้าวแก่พอมะพร้าวมะพร้าวแก่หันไปข้างล่างค่ะ อย่าหันมาทางพี่นะคะ
นะครับ กลุ่มที่สามครับ กลุ่ม เอ บี ครับ
ได้อ้อย
ได้อ้อยนะฮะได้อ้อยนะครับเหมาะกับพี่มากเลยเหมือนช้างเลย
อ่า รสนิยมดีได้อะไรคะ
มะม่วงสุก